อะไร อะไรนะ อะไร จะกินอย่างเดียว อะไรนะ ดูดิแขนแม่เป็นไอ้รอยแดงหมดแล้ว ฮะ โอ้ย ดูดิ ดู ดู เห็นไหมคนจะกินน่ะ บังคับ บังคับอย่างเดียวนะ ฮะ จะกินก็บังคับ ใจเย็นๆหน่อยไม่ได้เหรอ เนี่ย เอาชามมาให้ก็เอามาแล้วก็บอกว่าใจเย็นๆหน่อย อันเนี้ยขาดไม่ได้เลย โอ้ ได้ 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 ครับ เร็วๆหน่อยใช่ไหม เร็วๆหน่อย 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 ครับ ครับ ครับผม เดี๋ยว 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 ต้องให้เขากินก่อน โอ้ย ด่าใหญ่เลย ครับ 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 โอ้ย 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 เห็นไหม เร็วๆหน่อย หมาไซบีเรียนพูดได้จริงนะคะ เห็นไหม เออ เออ ผมหิว หิว รู้ไหม หิว หิว รู้ไหม หิว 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 รู้ไหม เห็นไหม หิว หิว รู้ไหม หิว คนมันหิว คนมันหิว เห็นไหม ไซบีเรียนพูดได้จริงๆนะคะ ได้เวลาแล้วเนี่ย จะกินแล้วแม่ก็ลืม เดี๋ยวข้าเขากินก่อน ครับ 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 เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวนี้แหละลูก นะ จะให้กินเดี๋ยวนี้แหละ ใจเย็นหน่อย อย่าใจร้อนนัก